ให้ดูบรรยากาศสำหรับใครที่ชอบแบบ สวนเกษตร แบบ ยถากรรมนะครับ <laughs> ยถากรรมหรือตามมีตามเกิด แล้วเราก็เห็นนางไม้นะครับ
นางฟ้าเปล่า
โอ้โหนางฟ้าละฮะชื่อฟ้า นะครับแล้วก็เป็นนางเลยเรียกนางฟ้า
ไม่ใช่
ทำอะไรอ่ะเก็บอะไร
เหมือนเดิมค่ะบ้านคุณก็มีแต่มะเขือกับมะแข้งนี่แหละ
เอามันก็ค่อยๆมีเนาะ
มันมีอยู่สองอย่างพอได้กินได้นะ
อ๋อ
คือถ้าไม่เก็บก็จะแก่นะ
ตอนนี้มี
โอ้ยยุง
บักแข้งบักเขือเขี้ยครับบักเขือเขี้ย
แมนจัดนะ
นะครับออกแล้วนะฮะ
ออกหลายต้นแล้วนะ เนี่ยมันออกหลายต้นนะ
ตอนนี้ จะเก็บกินทันไหม เก็บไป
แต่ฉันชอบมากนะมันกรอบดีอ่ะ มันเป็นพันธุ์ที่กรอบอ่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับบางทีที่เราปลูกเอาไว้มันก็เกิดดอกออกผลเนาะแต่บางทีมันก็ต้องใช้เวลา ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าเราทำอะไรก็ตาม บางอย่างมันมีระยะเวลาของมันเราไปเร่งรัดก็ไม่ได้ถูกไหมคุณรัชนี
ใช่ค่ะ
บักแข้งนี่ไปเร่งรัดให้มันออกก็บ่ได้เด้ครับ ถึงเวลามันก็สิออกให้กินแต่ว่าเฮาก็ต้อง ดูแลมันรดน้ำต้นไม้นี่ก็ต้องขอบคุณพอแสวง กับพี่สำลินน่ะช่วยกันรดน้ำต้นไม้รดผักรดอะไร นะครับบางอย่างก็เริ่มได้ผลผลิตแล้ว
นี่ดูสิ มันลูกไม่สม่ำเสมอหรอกนะแต่ว่ามันก็
เห็นไหมฮะ ไม่กี่ต้นก็ได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะ
ได้เยอะนะขนาดต้นยังโตไม่เต็
ครึ่งตะกร้าแล้ว
มที่นะเราก็พยายามเก็บมันนะเพราะว่า
คือของเรามันก็ตามธรรมชาติจริงๆนะครับ
เนี่ยต้นนี้ออกลูกเดียวดูดิ
อ้าวก็ไม่เป็นไร
ลูกเดียวก็
ลูกเดียวก็ลูกเดียวไม่ว่ากัน ออกลูกเดียวอย่าไปว่าเขาเดี๋ยวเขาน้อยใจเขาตายนะ นี่กระถินไม่เอาเหรอ
ยัง
แตกแล้วนะ นี่ชะอมชะอมชะอม ชะอมไม่เอาเหรอ เอ้ยชะอมอย่าพึ่งเลยเพิ่งปลูกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง
เอาหมดเอาหมด
เว้ยเอาไว้แน่เถอะ นี่ไงต้นนี้
ต้นไหน
นี่ไงซ้ายมือนี่ต้นเนี้ยเบลเลอร์เลยเนี่ย
ออกเยอะนะเนี่ย
เห็นไหมล่ะว่ามันได้กินนะครับท่านผู้ชมครับดูฮะ บักแข้ง อันนี้ชุดเก็บผักคุณนี่มันเป็นชุดนอนหรือชุดอะไรเนี่ยเสื้อเนี่ย
ต้องเอาเข้าข้างใน
ไล่ชุดนอน <laughs> อ๋อ
โอ้ย ดูสิต้นเนี้ยดกสุดเข้าใจว่ามันคงใกล้น้ำอะ มาทุกอาทิตย์ก็ได้ตัดต้นเนี้ย
แสดงว่าปุ๋ยมันถึงนะบางต้น
ใช่แล้วแบบได้ตัด ทุกอาทิตย์เลยอ่ะต้นเนี้ยถ้าไม่ตัดก็จะแก่นะ ต้องตัดเนาะพี่กำภูเนาะตัดไปเลยเนาะ
ก็แล้วแต่แล้วเราเอาไปสั่งกิโลเด้อจ่ายตังค์จ่ายเงินจ่ายทอง ให้พอแสวงนะเด้อ
หมดละตรงนั้นน่าจะหมดละ
ยามเย็นครับบ้านอยู่ตรงนู้นเห็นคลองน้ำใสสะอาดน้ำใสเจงเล้งนะครับ นี่ เอามีปลาบอนมีปลาบอน
ปลาหุบ
ปลาหุบอยู่ เห็นไหมเห็
ปลาหุบน้ำ
นกลุ่มปลาไหมฮะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาแหวกว่ายปทุมาอยู่ไหวๆนี่เห็นมันมาตามกรจริงคุณรัชนีดู แหวกว่ายปทุมาอยู่ไหวๆจริงนี่คุณเห็นไหม คุณเห็นปลากลุ่มนั้นไหม
เห็น
นั่นน่ะ อ้าวนี่ผักบุ้งนามาแล้วครับ
อันนี้สุดยอดละ
ผักบุ้งนามาแล้วครับ
พอฝนตกนะ
พอมีฝนปั๊บมันก็
มันมาเองเลยนะ
ยอดมันขึ้นทันที
ตอนที่มันแล้งอ่ะไม่รู้ว่ามันไปไหนเนาะ
มันหลบครับ
เหรอ
มันจำศีลเหมือนกบจำศีลนะคุณรัชนี
เหรอ
จริงๆนะผักบุ้งนานี่แปลกมากนะ ถ้าหน้าแล้งคุณรดน้ำยังไงมันก็
ไม่ขึ้นนะ
ไม่ค่อยขึ้นครับ แต่พอหน้าฝนนี่นะฮะคุณไม่รดน้ำมันขึ้นของมันเองครับ
แล้วก็จะไปไม่หยุดด้วยนะ
ธรรมชาติบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เหนือการ คาดเดาเหมือนกันนะครับ
เลยใช่ไหม
ไม่มีครับ มันมากับ
แล้วจะเอาไปต้ม
ทุ่งนาคือผักบุ้งเขาเรียกผักบุ้งนาไง
จะเอาไป
มันก็เกิดกันบนทุ่งนาที่เป็นประจำใช่ใช่ใช่ที่เรากินส้มตำนี่แหละครับ
ที่กินกับส้มตำอะนะ นี่
งามไหม
งามเขียวเลย
โอ้ย ไปเฮ็ด ผักบุ้งไฟแดงเนาะ
ไม่อันนี้ไม่น่าจะไฟแดงอร่อย น่าจะแกงส้มไหม
อุ้ยอร่อยทุกอย่างนั่นแหละแกงส้มก็ยิ่งดี แกงส้มใส่ปลาขอใส่ปลานิลใส่ปลาหมอพุ่นเด้อ นี่ฮะ และรับรองครับสะอาดมากมันไม่มีสารเคมีอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อสารเคมีอะไรมาแล้วครับ <laughs> เบิดแล้วเบิดตัว
ลงทุนเยอะเหรอพี่โจ้
ครับ
สวนตรงนี้ลงทุนไปเยอะเหรอ
ก็ลงไปเรื่อยเปื่อยทำไปเรื่อยๆเราก็ไม่นับ
พี่ลงเกินตัวเปล่า อะไรที่ไม่ควรลงก็ลงเปล่า
ครับ
เช่น
ก็ตอน
ต้นไม้อย่างเงี้ยซื้ออะไรเยอะแยะสะเดาต้นละ900อะไรอย่างเงี้ย
ก็
ใช่ป่ะ
มันเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว
<laughs> สะเดาต้นละ900อย่างเงี้ยควรซื้อไหม
ก็ตอนแรกมาที่นี่ปั๊บลงปลานะปลาเจ๊งเลยนะ หงายท้องเต็มเลย
เจ๊ง อืม
แล้วกำลังคิดจะลงปูแหละแต่ว่ามีคนเบรก
อืม อ่า
ก็กะว่าจะไปหาน้ำเต้าขึ้นมาปลูกซะหน่อย
<laughs>
<laughs> ฮะ
ไปเถอะอย่าตลกมากไปมีให้จะเก็บอีกอย่างหนึ่งนะตามมาตามมา
อะไรอีกอ่ะ คือคุณขออนุญาตเจ้าของสวนเขาหรือยัง
เดี๋ยวจะไปเก็บให้กินด้วยอีกอย่างหนึ่งตามมาเลย
ฮะ อีหยังวะ
ระหว่างทางก็เล็มยอดผักบุ้งไปด้วย
คือเต็มตะกร้าแล้วเจ๊
ได้ครึ่งหนึ่งจ้ะ เป็นคนงกผักอยู่นะ
โอ้ยอย่าคูกันอย่าคูกัน มันคูกันอยู่สองตัวเลยสองตัวเนี้ย ไม่เอา อย่าคูกันดิ มันขู่กันไปอย่างนั้นน่ะ เห็นใครใกล้ชิดก็ไม่ได้ อะไรอีกอะ
มาดูว่าจะเก็บอะไรมาดู
ไหน ข้างครัวครับดูฮะ
งามมาก
<laughs>
แม่ทองนาคบอกว่าแม่เอาเม็ดมันมาโยนโยนโยนทิ้งไว้
โยนทิ้งอ่ะดูดิ
มันแบบ
แม่ทองนาคโยนทิ้งเป็นไงดูต้นบักเขียเขี้ยครับ
แล้วมันกลายพันธุ์รู้ป่ะ มันกลายเป็นมะเขือที่กินสดได้ มันไม่ใช่มะเขือใส่ส้มตำไปแล้วค่ะ
เป็นมะเขือพระนะเนี่ย
ยังไง
มะเขือเทศไง
โอ้ ถ้าไม่เก็บก็จะเน่าอีกแล้วครับท่าน
งามจริงนะฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆเลย
ต้นก็อาจจะไม่สวยต้องตัดแต่งกิ่งหน่อยนะ
ว่าเขาดก ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราไม่เน้นสวยเราเน้นคุณภาพ
พ่อว่าอะไรพ่อว่าอะไร
ปลอดสาร อะไรนะพ่อ ครับ พ่อไปเอาไก่เข้าเล้าว่างั้น
โอ้เต็มแล้วอ่ะ
เห็นไหมครับว่าเราเก็บ ตะกร้าหนึ่งก็เต็มแล้วนะเราเอามาเข้าสวนนี่แป๊บเดียวแล้วก็กินได้นานกินได้หลายวันนะ มันก็ได้ผลจริงนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะนับเป็นเงินเป็นทองอะไรไม่ได้ละฮะ นับเป็นสุขภาพนะ
สุขภาพอะเงินเยอะก็ซื้อไม่ได้นะคะ
ข่าก็งามมากเลยนะฮะตรงสวนไอ้ตรงครัวเนี่ย ผมก็เอาข่ามาปัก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 ที่ไหนได้มันขึ้นงามจัง
ต้องสอดเข็มเข้าไป
นี่ดูฮะล้นทะลักแล้ว ส่วนมุมนี้ครับ
มะเขือนี่มันโตรายวันไหมเนี่ย
มะเขือมันงามจริงนะ แล้วเยอะมากเลยมะเขือที่นี่ ขนาดพี่สำลินเขาเก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะเนี่ย วันนี้เขาเก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะคุณรัชนี ได้ประมาณ 2-3 กิโลอ่ะ
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นลูกเล็กแล้วนะรุ่นเล็กนะ
เอาเหรอ เอางั้นก็แสดงว่าพี่สำลินก็เก็บไปเป็นส่วนใหญ่ละ นั่นไง
หลงเหลืออยู่นิดหน่อย หลงหูหลงตา นี่มะเขือเหลืองเนี่ย แม่จะเอาไว้พันมั้ง
ชักเข้าใจว่าเอาไว้พัน อันเหลืองไม่ต้องเก็บก็ได้ครับเอาไว้พัน
โอเคเดี๋ยวมาไปแบ่งใส่ถุงก่อนนะ อาทิตย์ที่แล้ว เก็บแล้วใส่ถุงแล้วก็วางไว้แล้วก็ไปโดยที่ไม่เอาไปพ่อด้วยบอกพ่อกินไม่ทันพ่อต้องทิ้งเสียดายอ่ะกลับเข้ากรุงเทพกันนะคะวันนี้จะไม่ลืมนะไปแล้วนะ
ตามสบายไป
ไปจริงนะ
เออไปเถอะไป ไป